สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพวกผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วนะกับเจ้ายักษ์ใหญ่ ค่าย Kawasaki ZX-10R ปี 2016 นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับท่านผู้ชม และเน้นย้ำที่สำคัญแทบจะไร้ริ้วรอย นะ มาไล่ของแต่งกันดีกว่า คันนี้จะได้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ไล่น็อตไทเทนะ แล้วก็ได้อุดกระจกนะครับ ชุดหน้าใสๆเลยนะท่านผู้ชม ก็ได้ตัดหม้อน้ำนะครับ สีดำ นะ คันนี้ไล่น็อตไทเทมาเกือบทั้งคันเลยนะท่านผู้ชม กันล้มนะครับ ของ Evotech นะตัวนี้ แล้วก็ นี่ ครอบโครงคาร์บอนนะครับ ชิ้นนี้เลยนะใต้เบาะ แล้วก็จะได้เป็นท่อกระป๋อง CR นะครับ ลั่นเลยนะ แล้วก็นี่เลยบางโคนหลังคาร์บอนนะครับ ท้ายสั้น แม่เหล็ก ทะเบียนสวยนะคันนี้191แล้วก็ ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะ เบาะ นะครับอันนี้ลาย Kevlar นะ ถังสวยๆสติกเกอร์นะครับอยู่ครบ แล้วก็อันนี้เดิมโรงงานเลยนะ กันสะบัด Öhlins นะครับ มาหน้าไมค์กันต่อ คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ 39,000 กว่าโลเท่านั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ แจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันต่อครับ พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชมก็คือลั่นสะใจแน่นอนนะสำหรับใครที่สนใจเจ้า ZX-10 คันนี้นะก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description นะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาสดดาวผ่อนนะ หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยและเน้นย้ำที่สำคัญว่าเพจเรามีแค่ชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi เท่านั้นนะครับรูปโปรไฟล์จะเป็นรูป PK แล้วก็แต่ละเพจเนี่ยจะมีเซลล์คอยดูแลอยู่นะ หรือใครที่อยากเข้ามาชมรถ ตัวจริงนะที่ร้านก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้านะครับ ก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะท่านผู้ชม PK Superbike Nonthaburi วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ